เอาสวัสดีครับมื้อนี้ มาลากรถดำขึ้นนะครับ มื้อนี้บ่ได้เรียนดิน มาเรียนลากไม้ยูคานะครับติดขี้ตม
มันบ่มีหม่องคล้องเนี่ย
รถไถนะครับรถไถลากขึ้น
โอ้ย
จังไดก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับทั้งช่องบ่าวใหม่ Channel นะครับ
มาไม่ใช่เนี่ย
นี่นะครับหน้าตาคนขับรถดำนี่คนขับรถดำติด
โคตรซัวครับ
ขนาดนี้เนี่ย
ไหนหมากันอ่ะ อันนี้ บ่เป็นหยัง
เอาหนึ่งเสียวัดนะครับเจ้าของรถไถเอารถไถมาลากกันขึ้น
เสีย
เบิ่งแย่งกันครับ
เสียวัดรถดับ
ดูนะครับจะลากกันขึ้นหรือไม่ครับ สำหรับช่วงนี้นะครับว่ามีงานรับนะครับ มาเล่นกับทีมงานรถดำ เอากำลังเตรียมนะครับกำลังเตรียมเอาเอาไปแล้วไปแล้ว เอาไปขึ้นขึ้นมาเนี่ย นี่เสี่ยพงนะครับมือแมคโครครับมือนี้ไม่ได้ไปจกครับ
มาตัดไม้ครับมื้อนี้
มาตัดไม้มือนี้เป็นมือตัดไม้มือลากไม้ เอาดูนะครับมันจะขึ้นหรือเปล่า เอาครับเตรียมแล้วครับเตรียมแล้ว เดือดเดือดเดือด โอ้ยบ่ขึ้นครับบ่ขึ้น
เดี๋ยว
เอาท่านได้ขึ้นนะครับเสียกเง้าโพด เออบ่ขึ้นเสียกเง้าโพดผู้บ่า
โอ้ย
เอาเขามาทดเสียกกันไหมนะครับ
ทดเครื่องเลยบ่
ทดเสียกเข้าไปก่อนนะครับ
อยากเกิดจะสองวัด
เอาอย่างนี้ก็ฝากติดตามน้ำแน่กันแล้วกันนะครับช่องบ่าวใหม่ Channel
ตามอีกแล้ว
อาจถือว่าได้เฮ็ดคลิปหลายประเด็นนะครับช่วงว่างๆเขาได้เฮ็ดคลิป <laughs> กับทีมงาน กับทีมงานคนบ่พอบาทนะครับ <laughs> นะครับเสี่ยพงมือแมคโครครับเป็นคนมัดเสียก เอาสิขึ้นก้อนเราน่าหลากหลาย <laughs> เอาวันนี้เอาเบือดเบือด โอ้ครับรถไถรถปั่นตีเหมือนกันครับ ครับเคลื่อนสี่ล้อ เอ้ยขึ้นมาเนาะ
โอ้แต่ยางมันไปอีกสองเซน
เอามอไซค์มาลากไฟ <laughs> ดอกยางล้วน บักจกขวดออกเขา
เอาไว้
เออ ดำมาอยู่ค่าถิ่มยังค่อยแบกขึ้นไหม
ย้ำไปไหน
ให้เอารถขึ้นแล้วค่อยแบกขึ้น
ไถบ่นักอยู่
รถไถบ่หนัก
โอ้รถไถว่า
เอาสอบเขามาใส่
เครื่องตันนึงเนาะ
ว่ามันเหยียบปูนตัวนี่
เฮ้ยอย่าปุ่น
ปูนตัวนี่
เดี๋ยว
โอ้ยอย่าปุ่นเลยแม่ถ้าพ่อมันปั้นพี่ล่ะแม่โอ้ยครูบา
เฮ้ยถอยหลังมาเลยดิ
ไม่อย่าปุ่นทด ทดไอ้แนวลากเขาอีก โอ้ยก็ย้อนแม่นมันบ่ขึ้นเลยแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบียง นะครับเสี่ยพงษ์มือแมคโครนะครับ มือแมคโครของทีมงานเสี่ยเอนะครับ ของเถ่าแก่เอ มื้อนี้มาลากรถขึ้นซอยกันมาเป็น มือโค่นไม้ยูคา กำลังขวดลงครับ เป็นการแก้วิธีซอยกันหาวิธีแก้ซอยกัน อันนี้ว่ามันโฆษณากางเกงในนะครับ กำลังซอย
โอ้ยสะพายเกียร์ได้ยังไม่หมด
ไว้ท้ายเบิ้งบัตรสิจก บัตรเอาบัตรจกซอยขึ้นไหม เดี๋ยวเป็นสิว่าโชว์โลโก้กางเกงใน
เป็นตาดังวะห้องทำไง
งานดังแท้ดังแท้
เป็นตาดังวะ
เอาไปใส่ล่ะ โชเฟอร์รถดำเขาเสียไปซ้ายป่ะเนี่ย โชเฟอร์รถดำหนีไปใส่ละบัดเนี่ย นี่นะครับไม้ยูคาครับ อ๋อว่ามันเสียไปทั้งไหน ซ้อนมาซอยกันกลนคนละข้างนะครับ
ที่สามมาหรอ ที่ที่กันหรอที่สาม
ให้เสียแอดเป็นคนอื่น <laughs> เอิ้นแม่เอิ้นเอาแม่ชมพู่มาหรอ
โอ้ออกน้ำเลยวะ
หมดแล้ว
แม่น้ำออกบ่อเลยบ่เนี่ย
คนให้น้ำออกทางพี่ครับ
อ๋อ กดฟังพี่ออกน้ำนะครับ
เยอะน้ำออกเรื่อยๆเลยวัด
ข้างหน้าก็ว่า
เขามาดึงถอยหลังก่อนเดี๋ยว มันจะขึ้นบ่
เออ เออลองโยกถอยเบิ่ง
โยกโยกแล้วรถดำหมดอยู่ว่าอะไรวะ
นี่ขุดไปอีกขุดไปข้างหลังอีกเพราะมันไหลมาข้างหลังได้
หนามันสั้นไง ดึงโยกไป
ลากขึ้นพ้นเนาะ
ดึงโน่นนอหนามันสั้นบ่นี่ล้อหลังมันอยู่ต่ำไง
เขาหามหามแล้วครับ
เออกินลากก็แบกไว้เลย
มันคือลาดเหรอวะ
เราไปตัดมาอยู่ข้างมากมาเอารถ
เอารถมันมือเวลาตำรวจครับเที่ยวหนึ่ง
เออนั่นล่ะลากอีดิ ลากดึงถอยวะ มีสิทธิ์บ่ดึงดึงไปหน้าวะ
เออ มาลากขาหลังให้รถมันถอยก่อนเลย
แม่น
มันจะมันโยกได้
แม่น
เออ โยกไปไหนแห้ง
โยกกันชนเลยวะ
โยกไปไหนแห้งแล้วก็ซับใส่เกียร์ถอย
โยกกันชนเลยเลยวะเนี่ย
ไล่
ถอยกันชนออกแล้วก็เอารถไถ
โยกกันทีเลยเลยวะ
ใส่เกียร์ซี่เลยแมนแมนคือคือ
ไปแห้งเลยครับไปเสีย
ต่อไปกับแห้งเหลี่ยม เอาช่วงนี้เขาจะลองถอยเบื้องก่อนนะครับถอยเพื่อให้รถได้จังหวะ ซัดไปทางหน้าเพื่อให้มันขึ้นได้ โอ้ยบ่ไปเพื่อ ดันใส่แคสซี่ถอดกันชนรถดำออกเลยเฮา เอาจะได้ก็ ฝากติดตามน้ำแน่กันแล้วกันนะครับทางช่องบ่าวใหม่ Channel กับผู้ขานะครับบ่าวใหม่เมืองทวัดนะครับ ช่วงนี้อาจจะท่านมีคลิปมาลงให้พี่น้องเขาชมหลายบันไดนะครับ หลังจากมือหาลองหาล่ำ มือไปหมอลำก็อาจจะมีคลิปแนวหมอลำนะครับ เอาบ่เนี่ย สิหาวิธีดึงให้รถถอยหลังไปจักหน่อย เพื่อเสียมีจังหวะซัดหน้า เพื่อหลุดจากบวกนี่นะครับรถกำลังติด เอาเนี้ยบ่ โอ้ยสิว่าสันลงให้หน้าติรถไถ เอาไปเลยไปเลย เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วรถไถลงให้หน้าอีหลี เอาเลี้ยวมาดิล้อหน้าติดล้อหน้าติดเอาไปเลี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลี้ยวเลี้ยวมันวิดบวกมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถมถมบวกถมบวก ถอยหลังลงไปให้หน้าไม่หรอกซัดซัดเกียร์สองคือยังตัวมาแบบ ถอยหลังลงให้หน้าไม่ซัดเกียร์สองซัดขึ้นพื้นเลย ใช่ตัวมันเหลียป้องรถไถ ใช่ตัวมันเหลียป้องรถไถให้รถไถเลียนลงให้หน้าลากไปให้หน้าใด
ว่าจะว่า ลงซื้อว่าแล้วว่าเงิน
เป็นยังบุญตัวมันเหลียป้องรถไถรถไถเลียนลงให้หน้าได้อยู่ยังใส่มันนี่บ่ได้เนาะ เอาวันนี้คือซัดนาดัวขึ้นเลยนะครับวันนี้
เอาดีนะเอาดีนะ
ถอดไปล่ะ
เอาลงกวนนี่นะบวกไง
เกียร์ไหนเลยเกียร์ไหน
ถอดสลักลากออกไปล่ะลากรถไถดิป่ะเนี่ย
เกียร์หนึ่งไปไหนปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองซัดดวงเลยผู้บ่า
ไปมาลงบวกเขาละ
มันบวกก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันติด เออถ้าถ้าพ่อพ่อรถไถรถไถ
พ่อพ่อรถไถ เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เลี้ยวเลี้ยวออกไปตอนนั้นบ่ นี่นะครับ นี่รถ คือมันเขาเห็นงานหนักนะครับเนี่ย
ถอยกัน
เดี๋ยวให้รถไถ
เอารถไถวางซะ
รถไถเออรถไถรถไปให้น้าเลยอย่าป้าเขา
รถไถอ่ะ
อย่าป้าเขาไม่ใช่ดอน ไม่ใช่ดอนจมอีกแล้วอย่าป้าเขาแล้วไถ เออเอาเอาไปเลยถอยแล้วบัดนี้ไป รถ
ว่าเดี๋ยวรถไถมาไล่มันมีประวัติวะเนี่ย
มันมีปอก่อนแล้วรถไถ ไปเลยตัดเลยบัดนี้ เดินไหนจะหน่อยเดี๋ยวปะ ถอยไหนถอยไหน เร็ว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  โอ้ยไปไปอีกแล้วไกลแล้ว โอ้ยอยู่ว่าใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออย่าฝ่าปล่อยไหลเด้อทำนี่ละ รถไถมาลากไปเลยรถไถมาดิ เอารถไถมาลากขนาดนะครับเป็นการเกียร์วิธีการ นี่นะครับเสียวัดครับ
มันก็เกิด มันก็เกิด
มันก็ได้กี่ตัวมือเดี๋ยวไหล
ว่าไม่สิซัดขึ้นเทียเดียวไม่บังขันไหม
ขึ้นเลย
ไปไปดันข้างหน้าต่อมาดิไปได้ขึ้นปะ
เดี๋ยวที่ว่ะ ตัวไอ้เดี๋ยวเรา
เกียร์สองมันดับ เร็วถอยเร็วถอยเร็วเออ
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ
เฮ้ยมาจบของนี่อีกเหรอ
ตกบัวเก้าที โอ้ยขาก็เก้าป่ะนี่
แล้ว
แต่ไม่ได้ไม่ขึ้นแล้วมั้งเนาะ
ว่าตัว
ขาก็เก้าเลยป่ะนี่ตายตาย ไปรถไถลากนาป่ะนี่ เออแม่โคมาจก เอาเสี่ยพงเห็นงานหนักอีกนะครับเสี่ยพง เอาไปลากแล้ว ขึ้นหรือเปล่าครับขึ้นหรือเปล่าครับขึ้นหรือเปล่าครับโอ้โหครับไปได้แล้วครับโอ้โหเย้ขึ้นแล้ววันใส่ด่ากันเด้อ เอาตัวแรกนะครับฮีโน่ นี่นะครับห้อยบวก เอาไปได้ยังบุดบิดครับ มื่อนี้เสี่ยพงนะครับมือแมคโครเห็นงานหนักขนาดนะครับ ทึ่งขุดบกจกทึ่ง ใส่แนวหลัก <laughs> เอาและนี่ก็คือพระเอกนะครับมื่อนี้
พระเอกครับพระเอกเสียวัดนะครับ
พระเอกตัวลากนะครับคันนี้เสี่ยวัดนะครับ และนี่ก็คือ <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ผู้มัดเสียก <laughs> ผู้มัดเสียกทั้งขวด ขวดออก ขวดเอียงขวดล่องรถ
ล่าล่าเลยครับล่าเลยงานนี่
ล่าเลยครับมื่อนี้
ล่าก็เอาไม้ขึ้นรถนะบ่เนี่ย
ไปตัดใหม่อยู่ค่าต่อป่ะนี่
ยังต้องมือเข้า คือบอกเราไถมาไงงานนี่
ได้หลายบ่วันหนึ่งอะทางไหม
ฮะ
ได้หลายเติบบ่
หลายเติบเนี่ย
เอาไม้กันน่ะชี้ลงไปกันหน้าบ่เนี่ย
นี่เป็นกันนะ
ไม่กินง่ายพวกลงไปไหม
ไม่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนีสักก่อนนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าค่อยมาพบพ้อกันใหม่นะครับ จังได้ก็ฝากไว้น้ำแน่แล้วกันนะครับสำหรับช่องบ่าวใหม่ Channel สวัสดีครับ